มาติดตามความคืบหน้ากันหน่อยครับ รอบนี้ได้ทำ 3 วันติดเลย หยุดยาว ถึงไหนละ นี่ก็ลองพ่นสีดูนะ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังรอวินอยู่นะ เอาวินไปเข้าโรงกลึงอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลย นี่ก็ลองใส่ท่อแล้ว ฝานี่ก็เปลี่ยนใหม่นะ เนี่ย ลองใส่ดูแล้ว เห็นไหม ท่อนี่ก็ใช้ท่อเดิมนะ ท่อเดิมมันใช้ได้อยู่ นี่ก็ทำไว้นะ เผื่อถอดด้วยนะ เนี่ย แต้มๆ ไว้ ฝานี่ก็เปลี่ยนใหม่นะ เนี่ย เลส 2 มิล เสานี่ก็ลองตั้งดู คานก็ยังใส่ไม่ได้นะ รอวินอยู่ ต้องใส่วินไปก่อน โรงกลึงทำอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลย ต้องใส่คิวยาว เห็นไหม แผ่นนี้ใช้เวลาทำประมาณวันหนึ่งเต็มๆ นะครับ ถอดเข้าถอดออก ลองแล้วลองอีกอยู่นั่นแหละ กว่าจะพอดี เกลียวมันไอ้นี่นะ เกลียวต้องเสริมเลสใหม่ ยังไม่ได้ใส่ เกลียวขี้รีบนะครับ เนี่ย ใส่ซี่รอบใส่ฝาไปแล้วนะ รอบนี้งานคืบหน้าหน่อย หยุดหลายวันนะ สีนี่ไม่ได้ลองพื้นนะ เอาสีจริงมาพ่นเลยมันยังดู ยังจางๆอยู่ ลองพ่นดู เป็นสีเขียว สีเขียวสะท้อนแสง อันนี้ก็เสา อันนี้เสา รองรับ ท่อนะ ท่อปล่อยข้าว ไม่รู้จะต้องงอตรงนี้หรือเปล่านะเนี่ย งอให้มันตั้งเนี่ยนะ ยังไม่รู้จะเอาแบบไหนเดี๋ยวค่อยดูก่อน ว่าของเก่ามันก็ไม่ได้งอนะเนี่ย ของเก่ามันงออยู่ตรงนั้นสแตนเลสนี่นะ เลสด้าน2 มิลนะ ซื้อมาเท่าไหร่ 4,000 หน่อยๆเนี่ย แผ่นละ 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,100 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่โคราชนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนะ แบบฝาตู้ที่ผมเนี่ย เวลาทำก็เอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมารองนะ มันจะง่ายนะ เนี่ย พอได้เราก็ตัดตามนี่เลยเห็นไหม จะได้ไม่เสียเวลานะ ดูของเก่าดิ ภาพ ผ่านศึกมาเยอะ น่าจะเดิมติดรถมาเลยมั้งเนี่ย ปาแล้วปาอีกนั่นเนี่ย บัลลังก์ก็ว่าจะทำใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวเอาแผงข้างให้เสร็จก่อนค่อยทำ ถ้ารื้อหมดหลายจุดเดี๋ยวจำไม่ได้นะครับ ค่อยทำไป นี่ก็เชื่อมตลอดไปแล้วนะเนี่ย เชื่อมตลอดเลย รอบหน้าก็ได้วินมาก็จะใส่ไปแล้วก็ ทำเสาข้างนะครับเนี่ย เสาข้างคาน ก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ใช้เวลาประมาณ3 วัน 4 วันครับได้แค่นี้แหละ โอเค สวัสดีครับ